อันนี้ก็จะมาสอนทริคง่ายๆนะคะ วิธีการทำปลาหมึก พอเราซื้อปลาหมึกมานะคะแล้วลอกหนังออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงหัวออกแบบนี้นะคะ ตรงบริเวณหัวเนี่ย หัวปลาหมึก มันก็จะมีปากแล้วก็มีตานะคะ แล้วก็ดึงออกนะคะ เสร็จแล้วเนื้อปลาหมึกเราก็จะบั้งนะคะ ให้สวยงาม หรือบางคนนะคะก็จะใช้ในลักษณะ หั่นเป็นวงก็ได้นะคะ นี่เราก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอาเยื่อข้างในออกขูด พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะบั้งค่ะ บั้งถี่ๆนะคะ สลับนะคะ ให้เป็นตาราง พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะ เป็น4ส่วน แบบนี้ค่ะ ก็จะได้ปลาหมึกที่สวยแล้วก็น่ารับประทานนะคะคราวนี้เราก็จะได้ปลาหมึกนะคะ ที่เป็นร่องแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปลวกหรือจะไปผัดทำอาหารได้เลยนะคะ